M-Showbiz.
สนับสนุนโดยหนังดี ดอท คอม neverage ดอท คอม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M-Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมวิทรานนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางช่อง Nation TV Digital ช่อง ยี่สิบสอง ครับ เพราะฉะนั้นจดไว้นะครับ เรามีนัดกันทุกวันเสาร์นะครับ กับเรื่องราวดีๆในโลกภาพยนตร์ตลอด สามสิบ นาทีแห่งการเดินทางสู่ห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างใหม่ๆในช่วง Coming Attractions การเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังในช่วง Movie Tricks แล้วก็บางสัปดาห์เราก็จะมี Soundtrack ดีๆ เพลงดีๆ ในช่วง Good Song แถมยังมีแรงบันดาลใจโดยผ่านคำคมวลีเด็ดจากภาพยนตร์ในช่วง Best Quote นั่นเองนะครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดรายการด้วยห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดกันได้แล้วครับ ช่วง Box Office อันดับที่ ห้า นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สี่สำหรับภาพยนตร์ตลกเรื่อง God's Not Dead เมื่อศรัทธาของนักศึกษาคนหนึ่งถูกทดสอบ เพราะอาจารย์วิชาปรัชญาของเขาเชื่อว่าพระเจ้าไม่มีจริง ทำรายได้ไปอีก เก้าล้านเจ็ดหมื่นกับห้าพัน เหรียญ อันดับ สี่ นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สามสำหรับภาพยนตร์เรื่อง มิสเตอร์ Peabody and Sherman เรื่องราวของคุณสุนัขอัจฉริยะรางวัลโนเบล มิสเตอร์ Peabody ซึ่งมีเด็กชายเป็นบุตรบุญธรรม ทำรายได้เพิ่มอีก เก้าล้านกับห้าแสนเหรียญ ตกมาหนึ่งขั้นนะครับ มาอยู่ที่อันดับที่ สามสำหรับ Muppets Most Wanted ทำรายได้เพิ่มอีก สิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญ อันดับที่ สอง นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ หนึ่ง นั่นคือ Divergent ทำรายได้เพิ่มไปอีก ยี่สิบหก ล้านกับห้าแสนเหรียญ
We have to be ready for.
ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งเป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง Noah นำแสดงโดย Russell Crowe Jennifer Connelly Emma Watson และ Logan Lerman เปิดตัวได้รายได้ สี่สิบสี่ ล้านเหรียญ และนั่นคือ ห้า อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ และนั่นเป็น ห้า อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลดีๆที่สามารถติดตามกับรายการ M-Showbiz ได้ทุกสัปดาห์ครับ ตอนนี้มาถึงเรื่องราวของพจนานุกรมในการเลือกชมภาพยนตร์ผ่าน Coming Attractions หรือการแนะนำตัวอย่างใหม่ๆกันดีกว่า เข้าสู่ตัวอย่างแรกกันดีกว่าครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังใหญ่ยักษ์ที่จะเปิดพร้อมกันทั่วโลก สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ใครที่เคยจำสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประทับใจมาก นั่นคือ Godzilla ครับ Godzilla เป็นการ reborn เอกลักษณ์แห่งความสยดสยอง และตัวละครที่เป็นไอคอนที่คนดูหนังหรือว่าแฟนๆ Godzilla ให้ฉายาเขาว่า King of Monsters วันนี้ King of Monsters นั้นกลับมาแล้วในรูปโฉมสไตล์ Hollywood ผสมความเป็นต้นตำรับของญี่ปุ่นที่ผู้ถือสิทธิ์นั้นคือโตโฮได้ร่วมมือสร้างกับ Warner Brothers และ Legendary Pictures ซึ่งปีที่แล้วนะครับ Warner Brothers Pictures และ Legendary Pictures ได้สร้างผลงานที่เกรียวกราวมากกับหนังหุ่นยนต์ปะทะกับพวกอสูรร้ายนั่นคือพวกไคจูจากหนังเรื่อง Pacific Rim ทั้ง สาม องค์กรนี้ได้มารวมกันเพื่อรื้อฟื้นตำนานอันยิ่งใหญ่ของ Godzilla อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์โลกนั้นค้นพบว่าเกิดแผ่นดินไหวเกิดภัยธรรมชาติ แล้วก็คิดว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่าความไม่สมดุลการที่มนุษย์เรานั้นไปทำลายธรรมชาติ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดไม่ใช่เป็นจริงอย่างที่ทุกคนคิดว่าควรจะเป็นแค่หลักแห่งธรรมชาติภัยพิบัติ แต่แล้วมันคือการนำเอาสัตว์ประหลาดนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อดซิลล่านั้นจะกลับมาในรูปแบบใดเรามีตัวอย่างล่าสุดมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านรับประกันได้ห้ามกระพริบตานะครับหนังเรื่องนี้ต้องดูบนจอยักษ์โดยเฉพาะในรูปแบบสามมิติและ ไอแม็กซ์ สามมิติครับ ช่วง Coming Attraction
I want to talk to somebody in charge. You are not fooling anybody when you say that what happened was a natural disaster. You're lying. It was not an earthquake. It wasn't a typhoon. Because what's really happening is that you're hiding something out there. And it is gonna send us back to the Stone Age. God help us all.
In nineteen fifty-four, we awakened something.
Well, those nuclear tests in the Pacific. Not tests.
They were trying to kill it.
You have no idea what's coming.
Can you kill it?
The arrogance of man is thinking nature is in our control. And not the other way round.
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับเบื้องหลังดีๆ ในช่วง Movie Tricks สักครู่เดียวครับ
M-Showbiz.
twentieth Century Fox และ Blue Sky Studio พาคุณทะยานฟ้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่ ยิ่งใหญ่กว่า สนุกกว่าฮากว่า เพลงไพเราะกว่าของ Blue และครอบครัวตัวดี กลับมาสร้างความสนุกสนาน ดันด้นสุดขอบฟ้าจากริโอตะลุยโก้บุกป่าอเมซอน เพื่อค้นหาบรรพบุรุษตระกูลมาคอ ผลงานสนุกมันฮาจากผู้สร้าง Ice Age ริโอ สอง เปิดรอบพิเศษ ห้า เมษายนฉายจริง สิบ เมษายนนี้
ข้าออกลูกแล้ว ชื่อไอ้ดำ นั่นล่ะ
พระนครฟิล์มเปิดตำนานเกรียนเฮียนฮาแบบทะลุจอ เมื่อแก๊งม หกทับห้าต้องมาท้าแม่นาคความฮาก็เลยมากตามระเบียบ
หลอกนี่นะใช่ไหม โอ้แม่งเลย
ม หกทับห้าปากหมาท้าแม่นาค
เวลาที่แม่นาคตำน้ำพริกอะมะนาวก็จะตกลงมานี่นั่นไง มะเขือ
สิบ เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์
Warner Brothers Pictures และ Village Roadshow Pictures ชวนคุณมาสนุกผจญภัยกับเลโก้ตำนานตัวต่อระบือโลกที่ต่อตัวกลายเป็นฮีโร่กอบกู้โลก ถล่มรายได้เปิดตัวแรงอันดับหนึ่งในอเมริกา พบเอเมตหนุ่มเลโก้ตัวเล็กสุดแสนธรรมดา กลายเป็นคนพิเศษ พิทักษ์จักรวาล ผนึกกำลังกับแบทแมนและเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เพื่อหยุดยั้งทรราชขัดขวางแผนการล้างโลก The Lego Movie วันนี้เต็มรูปแบบสามมิติและในโรงภาพยนตร์
ความภูมิใจอยากยืนรับใช้ปวงประชา อยู่เคียงคู่ชาวพารา เพื่อชาติไทยก้าวไกลเทียมทัน ออมสินดีกว่า วันหน้าสบายคลายเศร้า จากวันเก่าจวบวันนี้ที่เปลี่ยนผัน
ธนาคารออมสิน พร้อมยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องคนไทยตราบนานเท่านาน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจ รับใช้ประชาชน
กินอะไรกันดีอะ ฮอตพอต
เมนูใหม่ๆ หลากหลายความอร่อยแบบนานาชาติของฮอตพอตจะเป็นแรงดึงดูดทุกครั้งที่คุณหิว สนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่า ที่ฮอตพอต
หนังดี ดอทคอม ของดีของหนังที่นี่ที่เดียว
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ M-Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมฮิมิทรานกันต่อนะครับ และนี่เป็นช่วง Movie Tricks กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นประจำครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่งนะครับ หากคุณผู้ชมจำหนังเรื่องม หกทับห้า ปากหมาท้าผีได้กับกลุ่มนักเรียนมัธยมปลายนะครับที่กวนๆแล้วก็สร้างเรื่องและสร้างวีรกรรมโดยการไป เรียกว่าต่อกรกับปีศาจร้ายนะครับ ปีนี้คุณพจน์อานนท์ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคุณพจน์อภิรุตแล้วนะครับ กลับมาแล้วครับกับม หกทับห้า ปากหมาท้าแม่นาคครับ ลองหลับตานึกดูว่าถ้ากลุ่มเด็กมัธยมปากหมากลุ่มนี้จะต้องไปท้ากับแม่นาคผู้น่ากลัวอะไรจะเกิดขึ้น Starbucks นั้นมารับบทเป็นพี่มาก แล้วก็กิฟซี่เกิร์ลลี่เบอรี่นั้นมารับบทเป็นแม่นาคครับ หนังเรื่องนี้ถ่ายทำในรูปแบบสามมิติ แล้วก็ใช้บรรยากาศบ้านริมน้ำนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศความน่ากลัวให้กับหนังเรื่องนี้ ไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำม หกทับห้า ปากหมาท้าแม่นาคกันได้แล้วครับ ช่วง Movie Tricks
แม่นาคนั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้ดุคือใน The Movie ดอก
มึงอยากเห็นแม่นาคดุปะล่ะ ถ้าเฮียนจริงอ่ะ ก็เฟี้ยวมาดิ
พวกเจ้าไม่เคยเชื่อไม่ใช่หรือ ว่าข้ามีตัวตนจริงๆ
แล้วแม่นาคพาผมมานี่ไหมอ่ะ
ข้ามีเรื่องไหว้วานพวกเจ้าไปตามทางในภาพนี้หาผัวข้าให้ที มันไปเป็นทหารนานหลายเดือนแล้ว และบอกมันด้วยว่าข้าออกลูกแล้ว ชื่อไอ้ดำ
ไอ้แดง
นั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
จริงๆฉากนี้รู้สึกจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวันแรกที่มาถ่ายใส่บอกอัพทองแบบยากมากก็คือจะต้องแบบ แสดงออกถึงแบบการแบบคลอดลูกแบบเจ็บเจ็บปวดเราก็ไม่เคยคลอดลูกมาก่อนนะคะแล้วก็ ก็ยากนิดนึง แล้วก็เหนื่อย
เวลาที่แม่นาคตำน้ำพริกอ่ะมะนาวก็จะตกลงมา
มะนาวตกแล้วเว้ย
นี่นั่นไง
มะเขือ
การร่วมงานกับกิฟซี่ใช่ไหมกิฟซี่มันมีสมาธิดีมากครับ เออคือคำไทยโบราณเนี่ยอาจารย์สอนไปแป๊บเดียวอ่ะเขาท่องได้แล้วนะอย่างยาวเลยผมก็งงเฮ้ยโหกินอะไรมาได้ฉลาดมากเลยอ่ะความจำเขาดีมากเลย
โอ้ยแม่
รู้ใช่หรือไม่ ว่าห้ามพูดในสิ่งใด
รู้ Character ของนิกก็ มันมันมามันมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับเป็นเหมือนเป็นเป็นหัวโจกของกลุ่มเป็นเหมือนแบบ ปากปากหมาที่สุดเป็นคนที่แบบทำให้แบบหลุดเข้ามาในยุคอดีตอะไรเงี้ย
ผมคิดว่ามันมีการผจญภัยที่เยอะขึ้นครับจากภาคแรกสำหรับ character ของผมก็คือเปลี่ยนไปจากภาคที่แล้วก็คือภาคที่แล้วเป็นเป็นผีภาคนี้มันเป็นคน ก็คิดว่าให้ติดตามมากขึ้นว่าไอ้มาร์กเนี่ยจะเป็นยังไงในบทของคน
Character ของเทปก็ ก็ยังเป็นเด็กเนิร์ดๆจากภาคแรกอยู่เหมือนกันครับจากหกทับห้าแต่ก็จะ อาจจะพูดมากขึ้นสนิทกับออยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างภาคแรกยังไม่ค่อยได้พูดอะไรกันเยอะครับ
ก็เรื่องนี้ผม character ของผมก็จะเป็นคนที่แบบ ขี้แง กลัวๆและเป็นเด็กสุดในแก๊งอะครับ
มึงลงไปบอกพี่มากดิว่าแม่นาคอะตายแล้ว
อีนาคตายเสียแล้ว
จากเรื่องราวภาพยนตร์ไทยแนววัยรุ่นสยองขวัญนะครับมาสู่ภาพยนตร์แนวหฤหรรษ์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับนั่นคือ Rio ทู นั่นเองนะครับอย่างที่เสนอมาแล้วนะครับผ่านตัวอย่างว่าเป็นผลงานการกลับมาของผู้กำกับภาคแรกนั้นคือคาร์ลอส ซาลดาน่าและ Blue Sky Studio ผู้สร้างผลสำเร็จจาก Rio ภาคแรกแล้วก็ Ice Age ทุกๆตอนครับ การผจญภัยของบลูแล้วก็จูสองนกมาคาวพร้อมทั้งลูกๆทั้งสามคนนั้นได้เดินทางสู่ป่าอเมซอนอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เจสซี่ไอเซนเบิร์กแอนแฮทเวย์เจมี่ฟ็อกซ์วิลไอแอมรวมไปถึงจอร์จโลเปสและแถมยังมีการผสมผสานตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือบรูโนมาสมาให้เสียงเป็นโรเบโตคนรักเก่าของจูนั่นเองยังมีเพลงเพราะๆบวกกับความสนุกสนานและการผจญภัยที่ยกระดับจากเดิมสองเท่าวันนี้เราภูมิใจนำเสนอเบื้องหลังการถ่ายทำเรื่อง Rio ทู เชิญชมกันได้แล้วครับ